รู้กันไหมครับว่าในไทยเองเนี่ยก็มีบริษัทผลิตยุทธภัณฑ์ป้องกันภัยทางทหารที่คุณภาพเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพ้ของจากต่างประเทศเลยนะครับ Envo Star หรือ Envo Military เป็นบริษัทสัญชาติไทยแท้ๆที่ผลิตอุปกรณ์ป้องกันทางด้านการทหารด้วยตัวเอง มีตั้งแต่หมวกกันกระสุน ชุดเกราะกันกระสุน รวมถึงรองเท้ากันระเบิดและอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งผลิตภัณฑ์ของบริษัท Envo Military เนี่ยก็ได้มีการผ่านการทดสอบและการใช้งานจริงมาแล้วนะครับ ส่วนกองทัพไทยของเรานะครับก็ได้มีการจัดหาเข้ามาใช้งานอยู่บ้างนะครับในบางหน่วย เช่น หน่วยรบพิเศษกองทัพบก หรือแม้แต่หน่วยตำรวจปฏิบัติการพิเศษบางส่วนนะครับ นอกจากในไทยแล้วเนี่ยบริษัทยังได้มีการผลิตให้กับต่างประเทศด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี หรือแม้แต่เลบานอน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทเอกชนของไทยที่สามารถผลิตยุทธภัณฑ์ป้องกันภัยทางทหารที่มีคุณภาพไม่แพ้ของจากต่างประเทศเลยนะครับ